สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ วันนี้พลอยออกมาข้างนอกนะคะ ออกมาทานข้าวข้างนอกนะคะเพื่อนๆนะคะ ร้านอิตาเลียนนะคะ ร้านเพื่อนป๋าเขา ร้านเพื่อนป้าเขา อันนี้ซูเปอร์เปิดใหม่ เปิดใหม่นะคะ อันนี้เปิดใหม่สงสัยเพิ่งเปิดวันนี้มั้งเนี่ยเพิ่งเห็น สงสัยเปิดวันนี้ถ้าเพิ่งเห็น แต่ก่อนเป็นโลตัสนี่โลตัสปิดไปแล้ว แล้วทีนี้เปิดใหม่อีกแล้ว ค่ะเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะจ๊ะ บรรยากาศข้างในสวยงามนะคะ วันนี้พี่พลอยก็ทานอาหารอันนี้นะคะ ไม่รู้อาหารชื่ออะไรของเขาอาหารบ้านเขาอ่ะ ไม่รู้อาหารชื่ออาหารอะไรนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวทานด้วยกันนะคะ ไม่ค่อยมีลูกค้า ลูกค้าน้อยมาก ลูกค้าน้อยมาก วันนี้ก็ทานอาหารอะไรไม่รู้เขาโทรเรียกกัน มาว่าวันนี้มีอันนี้เขาก็เลยมา แต่สำหรับพี่พลอย <laughs> ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อาหารแบบนี้ แต่ก็ทานไปแบบนั้น <laughs> ในเมื่อ มาก็ต้องทานเนาะ
Good.
ปี
Easy sugar, very good.
อาหารบ้านเขาเขาก็ว่าอร่อยเนาะแต่สำหรับพี่พลอยแล้วไม่โอ ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะ
Ciao, ciao, ciao.
คลิปนี้บ๊ายบายจ้า